สิทธิของผู้บริโภค รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย หมวด สาม สิทธิและเสรีภาพของชนชาวไทย มาตรา หกสิบเอ็ด บัญญัติว่า สิทธิของบุคคลซึ่งเป็นผู้บริโภคย่อมได้รับความคุ้มครองในการได้รับข้อมูลที่เป็นความจริง และมีสิทธิร้องเรียนเพื่อให้ได้รับการแก้ไขเยียวยาความเสียหาย รวมทั้งมีสิทธิรวมตัวกันเพื่อพิทักษ์สิทธิของผู้บริโภค ให้มีองค์การเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคที่เป็นอิสระจากหน่วยงานของรัฐ ซึ่งประกอบไปด้วยตัวแทนผู้บริโภค ทำหน้าที่ให้ความเห็นเพื่อประกอบการพิจารณาของหน่วยงานของรัฐ ในการตราและบังคับใช้กฎหมาย และให้เห็นในการกำหนดมาตราการต่างๆ เพื่อคุ้มครองผู้บริโภค รวมทั้งตรวจสอบและรายงานการกระทำ หรือละเลยการกระทำอันเป็นการคุ้มครองผู้บริโภค ทั้งนี้ให้รัฐสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการของหน่วยงานอิสระดังกล่าวด้วย และหมวด ห้า แนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐรัฐมาตรา แปดสิบสี่ บัญญัติว่า รัฐต้องดำเนินการตามแนวนโยบายด้านเศรษฐกิจ ดังต่อไปนี้ ละ กำกับให้การประกอบกิจการมีการแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรม ป้องกันการผูกขาดตัดตอน ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม และคุ้มครองผู้บริโภค สิทธิของผู้บริโภคที่จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย หนึ่ง สิทธิที่จะได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้อง และเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ สอง สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ ปราศจากการชักจูงอันไม่เป็นธรรม สาม สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ สี่ สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา ห้า สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหาย เมื่อมีการละเมิดสิทธิของผู้บริโภคตามข้อ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ดังกล่าว หน้าที่ของผู้บริโภค สิทธิของผู้บริโภคทั้ง ห้า ประการตามที่กฎหมายได้บัญญัติไว้ จะได้รับผลเต็มที่ต่อเมื่อผู้บริโภคได้ปฏิบัติตามคำแนะนำดังต่อไปนี้
หน้าที่ของผู้บริโภคก่อนซื้อสินค้าหรือบริการ หนึ่ง ผู้บริโภคควรใช้ความระมัดระวังในการซื้อสินค้าและรับบริการ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบการแสดงฉลากสินค้า ราคา หรือปริมาณว่ายุติธรรมหรือไม่ อย่าเชื่อถือข้อความโฆษณาโดยไม่พิจารณาให้รอบคอบ ข้อที่สอง การทำสัญญาตามกฎหมายโดยการลงมือชื่อนั้น ผู้บริโภคต้องตรวจสอบความชัดเจนของภาษาที่ใช้ว่ารัดกุมและให้สิทธิแก่ผู้บริโภคครบถ้วนหรือไม่ ตามที่ได้เจรจากันไว้ ถ้าสงสัยในข้อกฎหมายใดหรือไม่แน่ใจในความชัดเจนของสัญญาก็ควรปรึกษาผู้ที่มีความรู้ให้ชัดเจนเสียก่อน ข้อที่สาม ข้อตกลงต่างๆที่ต้องการให้มีผลบังคับ ควรทำเป็นหนังสือและลงลายมือชื่อผู้ประกอบธุรกิจด้วย หน้าที่ของผู้บริโภคหลังซื้อสินค้าหรือบริการ หนึ่ง ผู้บริโภคมีหน้าที่ในการเก็บรักษาพยานหลักฐานต่างๆ ที่แสดงถึงการละเมิดสิทธิของผู้บริโภคไว้เพื่อทำการเรียกร้องตามสิทธิของตน ควรจดจำสถานที่ที่ซื้อสินค้าหรือรับบริการนั้นไว้เพื่อประกอบการเรียกร้องด้วย สอง ในกรณีที่มีการทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรกับผู้ประกอบการธุรกิจ ต้องเก็บเอกสารสัญญาต่างๆ รวมทั้งเอกสารโฆษณาและใบเสร็จรับเงินไว้ด้วย สาม เมื่อมีการละเมิดสิทธิของผู้บริโภค ผู้บริโภคมีหน้าที่ในการดำเนินการร้องเรียกตามสิทธิของตนตามที่กล่าวมาแล้ว
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับงานคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค หนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือ สคบ สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี สอง สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย สังกัดกระทรวงสาธารณสุข สาม สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือ สมอ สังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม สี่ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ สังกัดกระทรวงสาธารณสุข ห้า สำนักมาตรฐานและการตรวจสอบสินค้าเกษตร หรือ สมก สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และมีอีกหลายหน่วยงานค่ะ